สวัสดีกู้ผู้กู้คนตี้ก่ำลังฮับชมช่องแมวฟินแลนด์ Chanel นะเจ้า วันนี้ก็ได้มาปะกั๋นแหมวันกับสูตรร้อยบนนะเจ้า ส่วนผลออกมาจะตรงต๋ามนี้ก่อ เฮาก็บ่สามารถตี้จะฮู้ได้นะเจ้า จงใจ๊วิจารณญาณในก๋านฮับชมนะเจ้า ก่อนจะมาผ่อคลิปนะเจ้า บ่ดีลืมนะเจ้า กดซับสไครบ์นะเจ้า กดกระดิ่งก๋านแจ้งเตือนเพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อแมวตวยนะเจ้า สูตรนี้ร้อยบนตั๋วนี้นะเจ้า ก็เข้ามาแล้วนะเจ้า เข้ามาแล้วตึงหมดนะเจ้า ก็หกงวดนะเจ้า ต่อไปก็จะเป๋นงวดตี้เจ็ดนะเจ้า เฮาบ่ฮู้ สามารถตี้จะฮู้ได้ว่ามันจะเข้าหรือบ่เข้านะเจ้า คำเตือนนะเจ้า เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะเจ้า เป๋นแค่แนวทางในก๋านเซาะหาซื้อสลากกิ๋นแบ่งรัฐบาลเต้าอั้นนะเจ้า บ่ได้สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะมาผ่อกั๋นเลยนะเจ้า ว่าเฮาจะใจ๊หลักใดนะเจ้า ในก๋านคำนวณหลักร้อยบนนะเจ้า สองตั๋วมาตั๋วนะเจ้า ในสูตรนี้นะเจ้า เฮาก็จะใจ๊นะเจ้า เฮาก็จะใจ๊หลักร้อยนะเจ้า หนึ่งครั้งนะเจ้า เฮาก็จะใจ๊หลักสิบนะเจ้า ครั้งตี้สองหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักหน่วยครั้งตี้สองสองครั้งนะเจ้า 3 บวก 3 เป๋น 6 นะเจ้า 6 บวก 0 เป๋น 6 นะเจ้า 6 บวก 0 แหมกำก็เป๋น 6 นะเจ้า ตั๋วแรกเฮาได้เลข 6 นะเจ้า 6 เฮามาบวก 3 นะเจ้า ก็ได้เลข 9 นะเจ้า ต่อมาออก 603 นะเจ้า เลข 6 เข้ามาอยู่ตี้หลักร้อยนะเจ้า ต่อมาเฮาก็จะใจ๊หลักร้อยเหมือนเดิมนะเจ้า หลักร้อยหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักสิบครั้งตี้สองหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักหน่วยครั้งตี้สองสองครั้งนะเจ้า 6 บวก 0 ก็เป๋น 6 นะเจ้า 6 บวก 0 ก็เป๋น 6 นะเจ้า 6 บวก 0 แหมกำนึ่งก็จะเป๋น 6 เหมือนกั๋นนะเจ้า เฮาก็จะได้เลข 6 เหมือนเดิมนะเจ้า เลข 6 เฮามาบวก 3 นะเจ้า ก็ได้ 9 นะเจ้า ต่อมาก็ออก 626 นะเจ้า เลข 6 ก็เข้ามานะเจ้า หลักร้อยนะเจ้า ต่อมาเฮาก็จะใจ๊หลักร้อยหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักสิบครั้งตี้สองหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักหน่วยครั้งตี้สองสองครั้งนะเจ้า 6 บวก 0 ก็เป๋น 6 นะเจ้า 6 บวก 9 ก็เป๋น 15 นะเจ้า 15 บวก 9 ก็เป๋น 24 นะเจ้า เฮาก็ได้เลข 4 นะเจ้า เลข 4 เฮามาบวก 3 ก็เป๋น 7 นะเจ้า ต่อมานะเจ้า ต่อมาก็ออก 481 นะเจ้า เลข 4 ก็เข้ามาอยู่ตี้หลักร้อยนะเจ้า ต่อมาเฮาก็จะใจ๊หลักร้อยเหมือนเดิมนะเจ้า หลักร้อยหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักสิบครั้งตี้สองหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักหน่วยครั้งตี้สองสองครั้งนะเจ้า 4 บวก 0 เป๋น 4 นะเจ้า 4 บวก 9 นะเจ้า ก็เป๋น 13 นะเจ้า 13 บวก 9 นะเจ้า ก็เป๋น 21 นะ 22 นะเจ้า เฮาก็ได้เลข 2 นะเจ้า 2 เฮามาบวก 3 นะเจ้า ก็เป๋น 5 นะเจ้า ต่อมาออก 598 นะเจ้า เลข 5 ก็เข้ามานะเจ้า เป๋นหลักร้อยนะเจ้า ต่อมาเฮาก็จะใจ๊หลักร้อยเหมือนเดิมนะเจ้า หลักร้อยหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักสิบครั้งตี้สองหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักหน่วยครั้งตี้สองสองครั้งนะเจ้า 5 บวก 2 เป๋น 7 นะเจ้า 7 บวก 7 ก็เป๋น 14 นะเจ้า 14 บวก 7 นะเจ้า ก็เป๋น 21 นะเจ้า เฮาก็ได้ 1 นะเจ้า 1 เฮามาบวก 3 ก็เป๋น 4 นะเจ้า ต่อมาออก 116 นะเจ้า เลข 1 ก็เข้ามาอยู่ตี้หลักร้อยนะเจ้า ต่อมาเฮาก็จะใจ๊หลักร้อยเหมือนเดิมนะเจ้า หลักร้อยหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักสิบครั้งตี้สองหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักหน่วยครั้งตี้สองสองครั้งนะเจ้า 1 บวก 6 เป๋น 7 นะเจ้า 7 บวก 3 ก็เป๋น 10 นะเจ้า 10 บวก 3 ก็เป๋น 13 นะเจ้า ตั๋วแรกเฮาได้เลข 3 นะเจ้า เลข 3 เฮามาบวก 3 นะเจ้า ก็เป๋น 6 นะเจ้า ต่อมาออก งวดตี้ผ่านมาออก 690 นะเจ้า เลข 6 ก็เข้ามาเป๋นหลักร้อยนะเจ้า สามตั๋วหมุนครั้งตี้สองนะเจ้า ก็จะเป๋น 747 ต่อมานะเจ้า เฮาก็จะใจ๊หลักร้อยเหมือนเดิมนะเจ้า หลักร้อยหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักสิบครั้งตี้สองหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักหน่วยครั้งตี้สองสองครั้งนะเจ้า 6 บวก 4 ก็เป๋น 10 นะเจ้า 10 บวก 7 ก็เป๋น 17 นะเจ้า 17 บวก 7 ก็เป๋น 24 นะเจ้า เฮาก็จะได้ตั๋วแรกคือเลข 4 นะเจ้า เลข 4 เฮามาบวก 3 นะเจ้า ก็เป๋น 7 นะเจ้า งวดของวันตี้ 1 เดือนมิถุนายนนะเจ้า 2024 นี่นะเจ้า เดี๋ยวเฮามารอผลนะเจ้า ว่างวดของวันตี้ 1 มิถุนาตี้จะเถิงนี่นะเจ้า ว่าจะมีเลข 7 กับเลข 4 เข้ามาอยู่ตี้หลักร้อยหื้อเฮาได้ผ่อได้หันกั๋นก่อนะเจ้า คนไหนตี้ชอบก็จัดนะเจ้า ขัดก็ผ่านนะเจ้า แล้วก็ขอบคุณนะเจ้า ขอบคุณทุกก๋ำลังแรงก๋ายแรงใจ๋ตี้ บ่ว่าคลิปใดตี้แมวเขียนผิดเขียนถูก หรืออ่านผิดอ่านถูกนะเจ้า เปื้อนๆ ก็มาคอมเมนต์มาบอกหื้อฮู้กั๋นนะเจ้า ก็ขอบคุณนะเจ้า ตี้มาบอกมาเตือนหื้อกั๋นเนาะ ก็อย่างตี้บอกละเจ้า แมวก็เป๋นคนบ้านนอกนะเจ้า คนบ้านนอกบ่ได้มีความฮู้นะเจ้า ก็เฮาก็เอาต๋ามสไตล์ตี้เฮาสะดวกนะเจ้า ก็เลยเป๋นงึกๆ งะๆ อย่างอั้นนะเจ้า ก็ขอโต้ษขออภัยเปื้อนๆ เฮากู้ผู้กู้คนนะเจ้า ก็ขอบคุณนะเจ้า ทุกก๋ำลังแรงก๋ายแรงใจ๋ตี้จ้วยสนับสนุนคลิปของแม่ใหญ่แมวมาตลอดนะเจ้า ก็ขอบคุณนะเจ้า